ไม่ทำให้ผิดหวังจริง ๆ นะครับ หลังจากที่นำคันนี้นะไปเที่ยวประเทศลาวมานะครับ บอกเลยว่าชอบแล้วก็หลงรักเขาเลยนะ ด้วยตัวนะครับดีไซน์ที่ผมว่ามันเท่นะครับ2นะครับช่วงล่างนุ่มนวลมากๆเนาะแล้วก็3เนี่ยเบาะเบอะนะครับพับแบบง่ายๆนะ เพราะว่าเราเนี่ยไปแบบครอบครัวใช่ไหมครับ5ที่ 5 คนนะครับแล้วก็เดินเล่นข้างหลังเนี่ยแบบสนุกสนานเลยเพราะว่าผมมีลูกเล็กไป 2 คนด้วยนะครับ วันที่ 2 ที่เราไปเนี่ยก็เริ่มจากน้ำตกนะครับแซพระ ที่เป็นน้ำตกที่แบบสวยมากๆนะครับ ใหญ่ ๆ และเราก็ไปถึงจุดหมายนะครับ โดยความอาจจะแบบฝนตกเล็กน้อยนะครับ ทางมีหลุมมีบ่อเยอะหน่อยนะครับ ประมาณไม่เยอะเท่าไหร่หรอกประมาณ10,000กว่าหลุมเองนะครับที่เราได้ผ่านกันไปมานะครับ แล้วก็ทางเนี่ยเป็นแบบดินสีแดงๆนะครับเขาเรียกว่าดินหนังหมูใช่ไหมลื่นๆนะครับ แต่ว่าคันนี้เอาอยู่นะ เพราะว่าเขาเป็นขับ4 full time ใช่ไหมครับ ขับเขาเรียกว่าใส่ four low เนี่ยน้อยมากนะครับ เพราะว่าคันนี้ full time เขาค่อนข้างเกาะถนนอยู่แล้วนะครับ ยกเว้นบางจังหวะที่เราจะต้องแบบขึ้นแบบหินนะ หรือว่าขึ้นแบบทางที่ชันมากๆนะครับ ค่อยใส่ four low นะครับ แล้วก็ diff lock ก็มีมาให้ด้วยนะครับทำให้เราเนี่ยรถไม่มีการเสียการทรงตัวเลยนะครับ เพราะว่าเขามีตัวการลื่นไถลมาให้นะ บางจังหวะก็โหบอกเลยว่า ชอบอัตราเร่งเพราะว่าบางทีขับเนี่ยมันเกียร์มา10 speed อะเร่งแบบปู๊ดแล้วก็มาได้เลยนะครับ และการเปลี่ยนเกียร์ถือว่าค่อนข้างนุ่มนวลเลยนะครับอ่ะจุดแรกก็คือน้ำตกแซพระใช่ไหมครับที่เราถึงเนี่ย ผมก็จอดรถนะครับเข้าไปกับกลุ่มเพื่อนๆของเราเนาะแล้วก็เปิดฝาท้ายนะครับ ชมวิวชมน้ำตกนะครับที่ใหญ่และอลังการมากๆนะครับ อากาศก็ดีนะครับ เย็นๆฝนก็ตกลงมาเล็กน้อยนะครับ พอเราไปกันแบบหลายๆคันเนี่ยสนุกมากนะครับ ผมว่าไปคันเดียวหรือสองสามคันเนี่ยไม่กล้าไปนะ เพราะว่าบางทีบางจุดมันก็อันตรายใช่ไหมครับ อาจจะเผื่อว่าติดเนี่ยจะไม่มีคนช่วยได้นะครับ แต่ทริปนี้นะครับคาราวานเราไม่มีใครติดเลยแม้แต่คันเดียวนะครับ ยกเว้นตอนกลับบ้านนะครับที่มีการไปช่วยเหลือชาวบ้านเล็กน้อยนะครับ ถัดมาดีกว่านะครับน้ำตกแรกก็สวยงามประทับใจแล้วนะครับ ถัดมาเดินทางเข้าแต่ที่สองตอนจะไม่ไปเพื่อนๆบอกว่าเอ้ยเอายังไงดีจะกลับโรงแรมเลยหรือเปล่านะครับ เพราะว่าเวลาประมาณสักบ่าย 3แล้วนะเวลานั้นนะครับ แต่ว่าหัวหน้าทีมนะครับบอกว่า ไปดีกว่านะครับไหนๆก็มาแล้วนะครับ และเราก็เลยเดินทางไปน้ำตกที่2นะครับชื่อว่าน้ำตกแซปองลาย การเดินทางเนี่ยโหดขึ้น เพราะว่าถนนนะครับจะเป็นดินที่ค่อนข้างลื่นกว่าเดิมนะครับ และทางก็แคบลงด้วยนะครับ แล้วก็ ต้องบอกเลยว่าบางจุดนะครับ ลื่นจริงนะครับ บางคันเนี่ยโอ้โหท้ายเทยปัดหมดนะครับ แล้วทางก็แบบโอ้โหสองข้างทางในพงหญ้าเยอะมากนะ แต่พอถึงแล้วนะครับ จุดนี้ไม่สามารถนำรถลงไปได้นะครับ ต้องจอดและเดินลงไปนะครับ น้ำตกที่ 2 ก็สวยไม่แพ้กันนะ แซปองลายนะครับ ใครเคยไปมาแล้วเนี่ยบอกว่า ประทับใจจริงนะครับ คือด้วยความใหญ่นะครับ ความอลังการของตัวน้ำตกเนี่ย ซึ่งเกิดมาไม่เคยเห็นอะแล้วพอเราเดินขึ้นไปนะครับ ยิ่งอยู่บนยอดของตัวหินนะครับ น้ำนะครับก็กระเซ็นมาหาตัวเรานะครับ เปียกปอนด้วยความสนุกสนานนะ แล้วก็เสียงของเขาเนี่ยโอ้โหตกแบบซูซ่าซูซ่าคือฟินมากนะครับ ทริปนี้ถ้าไม่ไปบอกเลยว่าโอ้โหถือว่าพลาดมากๆนะครับก็เป็นอีกหนึ่งความประทับใจแล้วกันนะครับที่ทำให้เราเนี่ยได้ไปเจอที่สวยๆงามๆแบบนี้นะครับแล้วก็นำรถคู่ใจคันนี้ไปนะครับไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆเลยนะครับกับเจ้า Ford Everest ของเรานะครับกลับมาด้วยความปลอดภัยนะแล้วก็วันนี้ก็ จริงๆชอบนะแต่ก็ขายนะเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าเรามีเยอะอยู่แล้วถ้าจะไปเมื่อไหร่เดี๋ยวผมก็จะหยิบนะครับเจ้า Ford Everest ขับ 4 ไปเหมือนเดิมนั่นแหละนะครับ คันนี้ก็ปี 18.19 นะตัวท็อปนะครับของแต่งก็แบบนี้เลยนะครับผ่านการใช้งานจริงๆมาแล้วจากต้นตาลนะครับโดยผมพิสูจน์มาแล้วนะครับว่า confirm เลยว่าดีจริงนะครับคันนี้นี่